สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับไปตอบคำถามครับผมนะคำถามมีอยู่ว่านะครับคือขับขับรถไปนะครับพอรถเริ่มติดไฟแดงเริ่มร้อนนะครับพอเครื่องเริ่มร้อนปุ๊บอาการสะอึกสะดุดมีมาเลยครับนะอาจจะบึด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 อาการเหมือนติดไม่ครบสูบนะครับนะเรามาดูจำเลยกันเลยครับ จำเลยในวันนี้นะครับก็คือนะอาการของรถเบนซินนะครับนะต้องว่ากันด้วยอาการเบนซินก่อนนะครับอาการเบนซินก็คือคอย นะครับคอยตัวนี้ทำหน้าที่อะไรคอยตัวนี้ทำหน้าที่สร้างแรงดันสูงครับนะสร้างแรงดันสูงเพื่อไปผลักหัวเทียน นะครับให้หัวเทียน spark ทำการจุดระเบิด นะครับพอแล้วมันมามันเป็นอาการนี้ได้ยังไงล่ะนะครับมันเป็นได้ด้วยด้วยเกิดจากมันร้อนครับ พอมันร้อนเสร็จปั๊บมันคือมันแนบอยู่กับตัวเครื่องเลยพอมันร้อนมากๆเนี่ย ไอ้รอยร้าวตรงพวกนี้มันจะเริ่มขยายออก พอขยายออกขยายก็ออกขยายออกคอยมันก็จะเสื่อม นะครับการ induce กระแสนะครับหรือการสร้างแรงดันสูงนะครับมันก็จะลดลง นะครับหรือไม่ทำงานเลย นะครับพอไม่ทำงานเสร็จปั๊บมันก็ไม่สร้างไฟมาจ่ายหัวเทียนไฟไม่จ่ายหัวเทียนรถก็บอด นะครับจุดระเบิดไม่ครบนะครับที่มาเลยนะครับนะ อันนี้ต้องแยกดูออกเป็นสองอาการนะครับ อาจจะเป็นจากสายก็ได้ นะครับนะถ้าโชคโชคดีดวงดีหน่อยก็สาย สายหัวเทียนนะครับซึ่งมีวิธีวัดนะครับแต่ว่า ผมแนะนำว่าถ้าไม่ชำนาญนะครับ ซื้อใหม่เปลี่ยนเลยดีกว่าง่ายกว่า นะครับชุดหนึ่งก็ราวๆสี่ห้าร้อย นะครับ นะแต่ถ้าตัวเนี้ยตัวเนี้ยอาจจะต้องวิเคราะห์อาการและวัด นะครับเนื่องจากว่าค่อนข้างแพงราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับนะมือสองในตลาดเนี่ยก็หลักพันครับ นะอาจจะ สองพัน สามพัน แล้วแต่รถนะครับบางรุ่นก็ สามพัน สี่พัน ไปเลยนะครับนะถ้ายิ่งมันติดเป็น direct coil นะครับตัวเดียวนะยาวๆนะครับ ตัวนั้นยิ่งแพงนะครับนะ ก็สรุปนะครับว่าถ้าเกิดว่าอาการมีอาการนะครับรถร้อนนะครับเครื่องร้อนปุ๊บมีอาการสะดุดสะอึกนะครับหรืออาการบอด นะติดมั่งดับดับมั่งบางครั้งก็เดินเรียบบางครั้งก็เป็นนะครับให้สงสัยตัวพวกนี้ก่อนเลยนะครับนะระบบจุดระเบิด นะครับมาสงสัยตรงระบบจุดระเบิดก่อนเลยนะลองไล่ดูนะครับบางรุ่นบางเครื่องเนี่ยก็ยังใช้หัวนกกระจอกอยู่นะครับก็ลองมาดูหัวนกกระจอกก่อน นะถึงไปดูคอยนะครับไปดูสาย นะพวกนั้นแหละครับจะเป็นจุดอ่อนของมันขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ